นี่ไงโรงเรียนพิสตัน โดนแน่ เฮ้ยเรนโบว์แดช เธอทำอะไรน่ะ เธอจะมาสืบใช่ไหม ฉันขอสืบด้วยหน่อยสินะ ขอร้อง ทำอะไรอ่ะ นี่ แล้วก็ปลอมตัว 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 เธออย่าทำบ้าอะไรแบบนี้ได้ไหม แล้วหนี เราต้องสืบให้ได้ว่าตรงนั้นมีอะไร เธอต้องทำแบบนี้ถึงจะดูชัดขึ้น เธอดูดีนะ อย่าพูดสิพิงกี้ ฉันจะเกลียดเธอตอนนี้แหละ วู้ หาอะไรทำไหม เธอทำอะไรพิงกี้ เธออย่าทำอะไรแบบนั้นเลย มันจะดูไม่ดีนะ ฉันบอกแล้วว่า ห้ามเสียงดังและอย่าทำอะไร ไงมีทางเดียวนะเรนโบว์แดชทำตามฉัน วิ่ง My Little Pony แกล้งสาวไทยหัวใจมาน้อย สุดเกมมิตรภาพ